เอาละ สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม hearthstone ในโหมด battlegrounds นั่นเองครับผม มา เล่นมาหลายครั้งเนี่ย ผมรู้สึกเศร้ามาทุกครั้งเลย หวังว่าครั้งนี้ผมจะไม่เศร้านะ หวังว่านะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่า ตาพวกนี้ มันมีอัปเดตมาใหม่ใช่ไหม แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นตัวที่มันอัปเดตใหม่เลยอะ ผมไม่รู้นะว่ามันล็อกไว้หรือเปล่าว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เติมหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้เจอตัวใหม่ๆมากกว่าคนอื่น อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมแค่เดา แต่ถ้าใครมีความรู้สึกเหมือนกันก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เหมือนกันเนี่ย แล้วผมก็ยังไม่ได้ แต่ได้นี่มาก็โอเค FK ไม่น่าจะแบบมีคนสนใจแล้วอะผมเล่น Elite Star Seeker ดีกว่า เพราะตอนนี้เราก็จะได้รับรู้เลยครับว่าเขาก็ได้รับ buff มาเหมือนกัน แล้ว buff เขาโอเคด้วยนะ โอเค buff ของเขาตอนนี้มันกลายเป็นในรูปแบบแบบว่า ถ้าเรามีการอัพดาวเราจะได้ไอ้รับแผนที่นั่นแหละเหมือนเดิม แต่แผนที่อันนั้นน่ะจ่ายแค่2โอเค อุ้ยโอ้ผมไม่เคยได้ตัวแบบ Lich King อะไรอย่างงี้บ้างเลยนะ ไม่เคยเลย เศร้ามาก โทเค็น จัดมา จัดโทเค็นมาครับ เนอะผมลืมเช็คเลยตอนนี้ไม่มีอะไร มีวิญญาณธาตุมาหลอกเครื่องจักรมังกรปีศาจ ไม่มีโจรสลัดและ beast ก็ถือว่าการได้โทเค็นมาโดยที่ไม่มี beast อยู่ด้วยเนี่ย ถือว่า happy อยู่นะ จัดมาครับ ตาแรกไม่น่าจะเสียท่าอยู่แล้วอะ ถ้าพ่นตัวซ้ายเสียท่าครับ เสียท่าครับ <laughs> ไม่น่าจะเสียท่า เสียท่าครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ จริงๆ ตอนนี้ก็แอบอยากใจอะแอบมีความอยากเล่นแบบ Elemental เหมือนกันนะ
มันจะทำให้เจ้าแกร่งขึ้น
อยากลองเล่นแบบทีม Elemental ที่แบบว่า เข้มๆสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน ที่ผ่านมาเดี๋ยวเล่นแล้วมันดูไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ มันแบบไม่เข้มข้นขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาลองดูกันตาหน้าเราได้ใช้ แผนที่นี้แน่ๆ เนอะเจ้าตัวใหม่นี้ความสามารถอะไรอะ ถ้าคุณมีมีเนียนแบบเดียวกัน2 ก๊อปปี้หาก๊อปปี้ที่3 โอ้ทำได้3ครั้งคือความสามารถดีมากเลยนะนั่นน่ะ อยากได้เลยนะ แล้วแบบทำได้3ครั้งเนี่ยแบบ ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่จ่ายค่อนข้างสูงนะนั่นน่ะจ่ายตั้ง4เลย เหมือนกับโรแล้วก็หยิบตัวได้
มินเนี่ยนของเจ้า หาได้จริง
ไหนดูหน่อยสิว่าครั้งนี้ได้อะไร เครื่องจักรเหรอ ดูหน่อย เครื่องจักร หรือจะบีส หรือจะปีศาจ เครื่องจักรดีกว่านะ โอเค ทางโจมตีค่อนข้างสูง 4-2 กับ 3-3 เนี่ยใช้ได้เลย เปอร์เซ็นต์ชนะก็สูงอยู่ครับ
ไปนะเพื่อน
เราต้องมีอะไรที่เหนือกว่าคนอื่นไปเรื่อยๆ โอเค ไม่ตายนะ ตีดียอดเยี่ยม <laughs> ได้รางวัลไปเลยแล้วกัน คราวนี้หยิบได้อีก2ตัว
ฝีมือทางนี้นะ
โอเค ผมคงเล่น Elemental ไม่ได้แล้ว ไม่มาสักที <laughs> มังกรก็ได้มา 2ตัวเลยไง มันมีโอกาสจับคู่เขาได้
อาจสร้างความแตกต่างได้นะ
สวย เขาอัพดาวเลยเหรอนั่นน่ะ โอ้โห ถ้าเขาอัพดาวเยอะๆเขาก็ยิ่งเก่ง เพราะว่าเขากด Hero Power แล้วเข้มทุกครั้งที่กดไง เหมือนรีอะแหละ แต่เป็นรีที่แบบว่า power up ขึ้นมา เราเข้มกว่าเยอะ โอเค โดน10 damage ในเงิน6เนี่ย ผมว่ามันก็
เมื่อกี้
เจ็บเอาการอยู่เหมือนกันนะ
ดันต่อไปนะ
จริงไหม มีความเป็นมังกรได้นั่นไง แต่ก่อนอื่นผมอัพไปก่อน เพื่อที่จะดูว่าแผนที่อันนี้ให้อะไรกับผม มังกรเนาะ มังกรก็น่าสนใจ ถ้ามันแบบมาในรูปแบบที่ผมโอเคนะ จะยอดเยี่ยมเลยล่ะ เหลืออีกหนึ่งผมรีตัว3ดาวเนี่ยแหละ
เอาเลยจ้างนักสู้ไปสักคนสิ
โอ้โห เหมือนให้เลือกว่า Elemental ไหม เครื่องจักรไหมล่ะ หรือจะเมือหลอกดี มังกรไม่มาแล้วจ้า อะไรอย่างเงี้ย เศร้า ไม่เป็นไร ตาหน้าเราคงจะรีรัวๆเลยล่ะ รีเพื่อหนึ่งก็หาคู่ด้วยแล้วก็หา ตัวอื่นๆที่น่าสนใจมากกว่านี้ ผมคงจะเล่นแบบกึ่งๆจะไปมังกรแล้วล่ะ แต่ต้องดูไปจนถึงตอนจบนะ เพราะว่าอะไรก็ไม่แน่นอนครับ โอเค ตัว stat สูงเขานั้น อู้เขาตีแย่มากเลย นี่เขามีสิทธิ์ตีได้แย่ที่สุดอีกแค่เขาตี3-3 ถ้าเขาตี3-3นั่นคือแย่สุดเลย อย่างเงี้ยเขาได้ลดดาวอีกนิดนึง นิดเดียว ย่ำไปอีก8โอเค โอ้ ได้รวมร่างแล้ว จัดเลยแล้วกัน ไว้ก่อนนะ ตัวสีดาวไว้กันก่อนนะ เอา5ดาวมาดีกว่า อาจจะได้เลเซอร์กอร์มาเลยก็ได้ ใครจะรู้อะเนอะ แต่ไม่ได้ครับ อุ้ยแต่มีไลท์แฟง แต่ไลท์แฟงจะดีจริงหรือเปล่า แต่มัน buff ตั้ง2-2นะ ให้มันมา buff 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 ไว้ก่อน เอาไว้หลังดีกว่า ให้แบบว่าตายยากๆนิดนึง ผมน่าจะแพ้แหละ ตาเนี้ยเพราะเขาแบบ วิญญาณธาตุเยอะด้วย ต้องดูอะ แพ้ชนะไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยเรามีความได้เปรียบเรื่อง ดาว ระยะยาวเราก็แอบโอเคอยู่ ไม่ตาย แต่มันเกิดใหม่นี่นะสิ อะตีดีอยู่ ไม่ตาย โอ้ตีดีอยู่ อ่ะฮะ โอ้ตีไม่ดีละ จบละ ก็สมกับเป็นที่หนึ่งจริงๆนะ เข้มแข็งมากคนนี้ 6 damage ผมโดนมา อ่ะ ไม่เป็นไร ผมหา4ดาวเจ๋งๆจากตรงนี้ก่อน หุ่นยนต์ไซเบอร์ ผมเริ่มรู้สึกว่าผมต้อง ไหนๆก็มีไลฟ์แฟงทั้งทีอะเนาะ ต้องใช้เขาให้เป็นประโยชน์หน่อย โอ้ แล้วก็ อยากหยิบเจ้านี่จัง รู้สึกว่าไม่อยากจะได้ไม่อยากใช้ลูกระเบิดแล้วอะครับ แต่ว่าผมไม่เอาเจ้านี่ดีกว่า แล้วก็โยนเขาเข้าไป ถ้าชนะนะ เข้มแข็งขึ้นไปอีกเยอะเลย ผมเอาระเบิดขึ้นหน้าเลยแล้วกัน แล้วก็ buff ให้มังกรตัวใดตัวหนึ่งอะ โอ้โหมันแบบไป buff ให้กับเก้าไอตัว buff ทุกทีเลย คือผมจะขายตัวนั้นอยู่แล้วนะ ยังไงผมก็ต้องขายอะสักครั้งหนึ่งอะ ฆ่าได้2ตัว happy ครับ ยิ้มยิ้ม โอ้ ออกมาเป็น 8-8 นะ โอเค การที่เขาสามารถฆ่าไลท์แฟงได้ก็ถือว่าเป็นการลดดาวที่ดีมากสำหรับเขา บวก stat กันเข้มมาก
กดดันต่อไปนะ
อัพดาวดีไหมอะ ผมว่าผมหา5ดาวดีกว่า ยังไงตอนนี้ก็แอบได้เปรียบเล็กน้อย ปีศาจเหรอ <coughs> ไลท์แฟงอีกแล้ว มันจะดีจริงหรือเปล่า นั่นแหละประเด็นของผมอะ แต่ผมต้องขายเจ้านี่ละ ไม่ได้ละ เอาไลท์แฟงแอบไว้หลังสุดครับ <coughs> ถ้าผม ใจอยากได้ไลท์แฟงเหมือนกันนะ ไหนๆไลท์แฟงก็ได้รับการ buff มา แต่ว่ามันต้องเสียอะไรเยอะ ไม่เอาดีกว่า ผมรีหาเลสกอร์หรืออะไรอย่างนี้ดีกว่า โอเค ตามนั้นไปครับ ไลท์แฟงใช้ความสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกหนึ่งครั้งก็คือ buff ให้กับปีศาจนั่นเอง จะกลายเป็น 51 stat ก็สูงอยู่นะ เจ้านี่ดาวเท่าไหร่ละ 4 แปลว่ามันหา 5 ดาวได้แบบว่าสนุกสนานเลย คราวนี้มันไป buff ให้กับลูกระเบิดครับ อีกไม่นานผมก็ต้องขายมันเหมือนกัน <coughs> ลูกระเบิดผมไม่พังครับ เป็นอะไรที่แย่มาก และเขามีตัวพิษด้วย แต่ตัวเราฉลาดครับ เลือกที่จะไม่ยุ่งครับ โอ้โห <coughs> ขออภัย ถอนช่วยไว้ครับ โอเค คอดีไวชิลเรียบร้อย จบไป โอ้ดาวเยอะด้วยสิที่เราเหลืออยู่เนี่ย เต็มที่ครับ 11 บัฟกันขึ้นไปเรื่อยๆนะ เรารีบหา6ดาวเลยไหม เราจะได้รู้ว่าเราจะเล่นอะไร ไว้ตาหน้าแล้วกัน ไว้ตาหน้าผมทำแน่ แบรนด์เหรอ ผมรู้สึกว่าไม่อยากกดมากไปกว่านี้แล้วอะผมเสี่ยงอัพดาวไปเลยแล้วกัน เสี่ยงอัพไปเลย เพราะยังไงผมก็ไม่ขายอะไรที่มีอยู่ตรงนี้อยู่ด้วย จริงๆสามารถขายได้นะ แต่ว่าไม่อยากขายไรแฟงไง แล้วก็ไม่อยากขายเจ้ามังกร ที่หน้าเหมือนนกอะครับ <laughs> 12 12 นั่นอะ เพราะมันก็บัฟขึ้นมา จนผมพอใจอยู่เหมือนกัน และตาหน้าเราค่อยเลือก6ดาวงามๆ เราจะได้ชัดเจนสักทีครับว่าเราจะไปทางไหนอะตอนนี้ก็ไปได้หลายทางนะ แต่ถ้าจะให้ดีอะตัว6ดาวจะเป็นตัวกำหนดเราได้ดีที่สุด อ่ะฮะ บัฟขึ้นไปอีก ผมลืมเช็คเลยว่าเขาเป็นอะไร เป็นเครื่องจักร โอเค โอเค ถ้าตีดีๆอ่ะเยี่ยม นั่นแหละ อย่างน้อยก็ยังไม่ตาย ยังได้ใช้ความสามารถอีกหนึ่งรอบ งามๆครับ โอเค ตีแล้วไม่ตายเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยเนาะ เวลาเราเล่นอะ แบบเยี่ยมมากเลย โอเค โอเคครับ ไลท์แฟงเขาก็พยายามแล้ว ชนะ แล้วก็ได้รับ buff อีกตั้งเยอะเลย และยังมีไลท์แฟงแบบคอย buff ให้อีกทีนึง ตราบใดที่เรายังไม่ขายไลท์แฟงก็ความสามารถก็ใช้ได้เรื่อยๆ เลเซอร์กอโอเค ผมพอจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วว่าผมจะเล่นทางไหน หุ่นยนต์เนาะ ฮึบ ฮึบอีกที ฮึบ ฮึบอีกที ฮึบ เอาจริงๆยังได้อีก2ครั้งได้ซ้ำ ฮึบอีกที ฮึบ แต่เมื่อกี้เราเจอใคร เจอเจ้านี้ เจ้านี้เล่นอะไร เมอร์ล็อก เดี๋ยวผมจะซื้อเผื่อเอาไว้ก่อนนะ เผื่อตาไหนแบบเจอน่าสนใจแล้วผมจะโยนมันลงไป แบบว่าน่าใช้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มันไม่เกี่ยวละ โอเค ทีนี้มันก็ยังจะบวกให้66ทุกตาอยู่ดีนะ เจ้าตัวไลท์แฟงตัวเนี้ย
เจ้าทำได้แน่
โชคเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าตัวหน้าสุด
ตัวสีดำลิ้วเลย
มีความสามารถในการข่วนแควกเข้ามา base stat ใช้ได้ โอ้ย โอ้โห stat เขาสูงมากเลยอะ เป็น Elemental ที่ ร้ายกาจจริงๆอะผมสู้ไม่ได้ครับคนนี้ เถียงยังไงก็ไม่ได้ ต้องให้เขาอะตีเราเยอะๆ เพื่อลดดาวของเขา แต่ตีไม่ดีเลยครับ ถ้าอย่างนี้ก็ผมแย่ครับ เจ็บหนักเลยอะ โห25ปาก ล่วงกราว เกือบโลครับ
ไม่เป็นไรหรอก
เป็นสิครับ
อุปสรรคกันทั้งนั้น
มันเป็นแน่ๆล่ะ โอเค แต่ผมไม่รู้จะขายอะไรไง ไม่งั้นผมก็ต้องขายแบบ จริงๆเลเซอร์กอร์น่าจะขายได้แล้วนะ ผมว่า ไม่ผมรู้แล้วจะขายอะไร โอเค มีละ เจอละ แต่เราจะทำยังไงต่อ บวกแท็กให้สูงไปเลยแล้วกันนะ เนาะ ปั๊มไปที่ตัวเดียว ขายเจ้านี่ไง ที่ควรขายอะ แล้วเล่นเจ้านี่เพื่อดูว่าเราขโมยของของเขาได้ไหม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประกอบเข้าไปครับ เล่นอาจารย์ประกอบ เนี่ยมีความเอาจริงนะเนี่ย โอเค ผมว่าทีมเราแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนะ แต่โดนมาตาเดียวเจ็บขนาดนี้นี่ ทำได้ดีตลอดแต่ตานี้ที่ผ่านมาเมื่อกี้โหเจ็บจริง ยอมรับเลย อ๋อ มังกรอยู่ที่เขานี่เอง เต็มที่จริงๆเลยนะ เต็มเต็ม ควับ อาจชนะได้ อาจชนะได้ เพราะว่าเรามีตัว stat สูงๆเยอะ ทำให้เราได้เปรียบด้าน stat อย่างมากนั่นเอง คือเขาตียังไงเราก็ไม่ตายนะเนาะตียังไงก็ไม่ตาย โอเค เราปราบคนที่ใช้มังกรได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมีโอกาสแย่งมังกรเข้ามาได้นั่นเอง ปูม ความรู้สึกแบบเวลาเราทำ damage 25 มันคืออย่างนี้นี่เองนะ โอเค เราติด top 4ละ ก็สบายๆครับ ยิ้มยิ้ม
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
ผมจะรีหาอะไรดีล่ะ เลเซอร์กอก็โผล่มาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังสำคัญอยู่หรือเปล่า อาจจะไม่ แต่ถ้าเจ้าเนี้ยใช่1,000,000% 1,000,000% เลย
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
เรียกว่าอาวุธหนักไหมก็หนักอยู่โอ้นี่สิอาวุธหนักของแท้ไม่ต้องขายอะไรด้วยประหยัดพื้นที่ ตูม
เด็ดดวงมาก
ครับผม
รู้แล้วว่าจะเป็นยังไง
อะไรเมนทัลหน่อยไหม Little Rack ทำไมผมทำรู้ไหมเพราะผมอยากให้เจ้า อามัมเกดอนเนี่ยมันได้รับบัฟแบบเต็มๆไง น่าเกลียดมากเป็นมาเกดอนที่ทุเรศที่สุดเท่าที่เคยเจอมา <laughs> มันทุเรศจริงๆมันทุเรศจริงๆแต่ไม่เป็นไรเราแก้ไขได้เพราะว่าเรามีทั้งเมอร์ล็อกแล้วก็ เรามีทุกอย่างครบอะ นั่นแหละเมอร์ล็อกพิษ เราสามารถเสริมความแข็งแกร่งได้นะใช้เวลาสักหน่อยนึง เราสามารถใส่ DY Shield ให้ได้ด้วยก็อย่างดี ทีนี้เลเซอร์กอจะเป็นตัวที่ขัดขวางทีมผมแล้วเดี๋ยวผมจะต้องเอาเขาออกแล้วก็ มีพื้นที่ในการแบบว่าเล่นนู่นเล่นนี่ buff นั่น buff นู่น buff นี่ตลอดเวลา อีกอย่าง stat เลเซอร์กอสู้ใครไม่ได้เลยไง คนอื่นมันแอบดีกว่า ตายเลยเหรอ ข่วนเข้าไป โอ้โหตีผิดนะ มันน่าเกลียดมากเลยอะ <laughs> มาเกดอนตัวนั้นนี่มันน่าเกลียดน่าเกลียด รับไม่ได้จริงๆเคาะดีไวชิลให้หน่อยก็ถือว่าจบงานแล้วนะ ถ้าแบบว่าหนึ่งหนึ่งของเราไปเคาะดีไวชิลตัวนั้นให้ ถือว่างานดี นั่นละ เขาก็จะตีเราปุ้ง เราก็จะตีเขาปุ้งปั้งปุ้งปั้งชนะ <laughs> เจ้า ผมขอเรียกมันนกแล้วกัน <laughs> มันคือมังกรแหละถ้ามองยังไงมันก็เป็นมังกรมองให้เป็นมังกรก็มองได้แต่มองให้เป็นนกก็มองได้เหมือนกันไอ้เจ้านกตัวนี้นี่ ถือว่าเป็นตัวช่วยตานี้ของผมจริงๆเลยนะ แบบที่แท้ทรู
เมื่อกี้สุดยอดเลยกดดันต่อไปนะ
นี้ผมต้องการตัวประกอบอะ
ชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
ตัวประกอบ DY Shield อะถ้าได้ตัวนั้นมานี่คือ งดงามงดงาม บัฟเหรอ เมื่อกี้เราเจออะไร เครื่องจักรไม่เอาอะ ผมต้องการตัวบัฟสุดๆเลยอะ มันมีแหละ แต่ว่าเราไม่เจอไง คงจะไม่เจอแล้วล่ะทุกคน ขอโทษนะเลเซอร์กอ มันทำได้แค่นี้จริงๆอ่ะเพราะว่า เราไม่เจอตัวที่มาบวก DY Shield ให้ยังไงเราน่าจะแพ้วิญญาณธาตุกล้ามโตของเขาอยู่ละ กล้ามโต ใช่มันกล้ามโตครับ ลองเสี่ยงดูอาจจะได้ผลดีก็ได้นะ ลองดู เอาไว้หน้าเลย ให้มันไปตีเจ้าตัวกาของเขาอะมันมีกาอยู่แล้วแหละ และกา stat น่าจะแบบเวอร์วังนั่นแหละนั่นแหละไอ้100 กว่านั่นอะทุบเลยพิษ ผิดตัว <laughs> ผิดตัว ผิดตัวอย่างแรง เป็นร้อยอย่างนี้ใครจะไปตีตายครับ คุณเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าใครจะตีคุณตายครับ และไอตัว ที่เตรียมจะตีกระจาย damage 40ตัวนั้นอีก เฮ้เราก็สู้แบบสมศักดิ์ศรีอยู่นะ แต่เราน่าจะแพ้แหละ ต่อให้มันตีแย่ที่สุดยังไงก็ตามอ่ะเดี๋ยวมันก็วนมาตีเราใหม่ไง แพ้ครับ เพราะว่า กาที่ <laughs> พลังชีวิตเป็นร้อย <laughs> สู้ไม่ไหวอะผ่านไม่ได้อะ เฮ้ยโดนมาจนได้ โดนขย้ำหมกหมับจบเลยตูม โอเคครับไม่เป็นไรได้มาขนาดนี้ก็โอเคอะความสามารถของไลแฟงมันเหนือเพิ่มขึ้นจริงๆนั่นแหละ ทำแบบไลแฟงนี่บวกมาเยอะมากครับ สุดยอดครับสุดยอดใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เก่งดี ก็ถือว่าเป็นเกมของไลแฟงอันหนึ่งเลยนะ เอาละครับ นั่นละทุกคนสำหรับการเล่นในวันนี้ก็คงจะเพียงพอไว้ในเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้นะสามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้ด้วยนั่นเองผมPunzaHoneyคงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อนละเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม